สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม War Thunder นะครับผมและในวันนี้ผมก็มาอยู่กับรถถัง ipm1 Abrams นั่นเองนะครับก็ไม่ใช่อะไรหรอกฮะวันนี้จู่ๆก็นึกอยากจะได้ feel ของสงครามเย็นนะครับอยากจะได้บรรยากาศของสงครามเย็นขึ้นมาก็เลยโอเควันนี้ก็เลยจะมาเล่นเจ้าตัว ipm1 กันนะครับและอีกทั้งตัวรถถังคันนี้นะครับก็ได้กระสุนตัวใหม่นะครับซึ่งมันได้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะก็คือนี่ครับ เอ็ม เก้าร้อย ซึ่งตัวเนี้ยนะครับมันเป็นตัวเดียวกันกับที่มีอยู่ในตัว Striker นั่นเองนะครับซึ่งเจาะเกราะแรงมากนะ ห้าร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรกันเลยนะครับซึ่งปืนของเขายังเป็นปืนหนึ่งร้อยห้าอยู่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นกระสุนที่มีความสามารถในการเจาะเกราะที่แรงที่สุดในปืนหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรแล้วนะครับโอเคถ้างั้นมันจะเป็นยังไงกับตัว ipm1 นะครับกับบรรยากาศในยุคสงครามเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปชม gameplay กันหน่อยละกันครับ Commander มีเสียงรถมาด้านข้างนี่ ที เจ็ดสิบสอง ทีเก้าสิบยังอยู่ไหมโดนเกราะลบก่อนโอเคสั่งปืนใหญ่ลงครับย้ายตำแหน่งรถเราวิ่งเร็วมีคันวิ่งไปแถวนู้นโอ้ที่แปดสิบยูปืนพังโอเคหลบได้เราได้แอคซิสเพื่อนเรายิงทีเก้าสิบให้
Attention to the designated grid square.
เร็วๆๆไม่รู้ทันไหม
We've captured most of the strategic zones.
โอเคลมควัน อ่ะ thank you คือเราเจอ top rank เลยนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ งานหยาบอยู่ ต้องเล่นระวัง มันยิงแรงก็จริงนะ แต่มันก็ไม่ได้แรงมากพอที่จะต่อสู้กับรถ top rank ได้สบายๆอันนั้น แล้วปืนเป็นปืนร้อยห้าด้วย เอ้า ไปไง โอเค โอ้ เพื่อนเราโหดอยู่นะ ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่คนเดียว <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุยตาต่อไปกันเลยครับ เอ้า โดนหอด้วย <laughs> มิ สี่ เอ วี โอเค ไดเวอร์ อ่ะ ปืนพัง เรียบร้อยฮะ โอ้ my god วงแหวนว่าปืนค้าง
Another zone captured, we have the advantage.
โอเคเล็งตรงนี้ไว้เร็วๆๆรีบซ่อม สิบวิ โอเค วงแหวนป้อมปืนซ่อมเสร็จ
We're ahead of the enemy.
อ่ะ ได้ exit หอนะปืนใหญ่ลงโดนนะ แต่ไม่เป็นไร ข้างบน กันเนอร์ โหลดกระสุน H ครับ นี่หัวแตกไปซะ เสียงมาด้านข้าง เพื่อนเราถูกยิง
Attention to the map.
อ๋อ ตรงนู้น นั่นไง โอเคเขาพังไป มีคันตรงนี้ด้วยนะ แต่พังไปละ
Attention to the designated grid zone.
ข้างบนมีอีกหนึ่ง มีเกิดใหม่ครับ โอ้โห เกือบ ที สิบ เอ เอ่อ เดี๋ยวนะ ต้องใจเย็นหน่อย โอ เค
Most of the zones are under control.
ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป โหลด H น่าจะเป็นเบล เป็นหนึ่งนัด
The artillery is on the position.
ไฟไม่ไหม้ฮะ แทม มาพอดี
A little more effort
โอเคเขายิงเพื่อนเราอยู่ โอ้โห รีโหลดอยู่เมื่อกี้ ไม่น่ารีบออกไปเลย ผมนึกว่ามันมีแค่คันเดียว มีสองคันเลยนะฮะ โอเค อีกหนึ่ง เอ้ย อะไรนั่น อะไรใส่ดำๆ โอเคครับ double kill เครื่องบิน เปลี่ยนเป็น Air to Air เอ สามสอง โดนไหม โอเค nice ฝั่งสตูเหลืออยู่หนึ่ง player เองอะโอเค ชนะแล้วครับผม ก็ยิงรถถังไปหก ยิงเครื่องบินไปหนึ่ง assist ไปสอง เอลร้อยฮะ ที เจ สอง ด้านข้าง
Attention to the designated grid zone.
พุ่มไม้มันบัง ต้นไม้มันบัง ยิงสุ่มๆไป ตรงนู้นตรงนู้น เดินหน้ามาหน่อย <laughs> ถอยหลังไปทำไม หัวรถถังที่เจ็ดสิบสอง
Attention to the designated grid zone.
โอเค บอกได้ สโมกหลบไปละ โอเค ลุยด้านข้างต่อ ตรงนู้นยังยิงมาอยู่นะ โอเค แอคซิส เพื่อนเราก็ดุกันจัง โอเค บี เอ็ม พี ด้านข้างตรงแถวป่า โอ้ ด้านหน้าเลย เรียบร้อยฮะ ตรงนู้น เพื่อนเราสปอตไว้ให้อยู่ ยิงสุ่มไป ก็สโมก
Just keep it up, and victory will be ours.
อ้าว พังไปละ สไตรเกอร์ยิงไป โอ้โห นี่รุมยำฝั่งตรงข้ามแบบหลายรอบแล้วนะ <laughs> อันนี้เขาเป็นอมตะอยู่นะ โอเค บอกได้ อ่ะ ได้คิว โอ้โห เค วี สอง เค วี สอง ก็เป็นอมตะอยู่ อ่า เอช อี ลงหัว แตก กันเนอร์ โอเค thank you อ่า นึกว่าจะตายซะละ มันดัน อื้อหือ ต้องวิ่งหลบก่อนครับ
Allied forces have captured a zone.
โอเค Axis เค ห้าสิบ ปืนก็พังอีก โอเค ด้านข้างครับ Nice ที่เจ็ดสิบสอง อ่ะ เรียบร้อยที่เก้าสิบ โอเค ข้างบนตรงนู้น ตังกัสกาตรงนู้นพังไป ยังมีข้างบนอยู่ ต้นไม้นี่เกะกะซะจริงๆ ไม่ <laughs> ไม่หักด้วย ใช่หรือไม่ วัดเลยไป <laughs> แตก <laughs> โดนปืนเรียบร้อยเลย โอเค อ่า ทีนี้ตัวข้างบน จะเอายังไงกับมันดี โอเค เอ่อ ต้องหลบ ต้องหลบ มันเป็นออโต้โหลดนะฮะ โหลดเร็วกว่า เจาะป้อมเข้าอยู่นะ ไม่รู้เป็นรถอะไร ที เจ็ดสิบสอง หรือ ที แปดสิบ โอเค ที แปดสิบ ยู
Attention to the map.
มาแล้วฮะ
Attention to the map.
หก โอเค thank you เกือบไปละ คิดว่าจะไม่ได้ซ่อมแล้วเมื่อกี้ เสียงสอง เอส หก อยู่ข้างบน
Roger that. Confirming fire.
เกมไม่เกิดนะ นั่นไง ไม่ทันขาดคำมีตัวยิงมาครับ
Let's keep the pressure on. Victory is close.
นั่นไง โอเค โดนเกราะเขา
Attention to the designated grid square.
ที่แปดสิบ เล่นหนังอินเดีย
Attention to the map.
อ่ะ ทันครับ ทีนี้ก็ข้างบน โอ้จากัว ไนซ์บอม โดนสอง แต่มันจะมีคันหนึ่ง ไม่รู้พังไปแล้วยังนะ เอ็น เอส พี เห็นในมินิแมป โอเค น่าจะพังไปแล้วครับ น่าจะระเบิดสอง อ่านี่ไง พังไปละ โอ้ ข้างบนตรงนี้ซากเกลื่อนเลย เอ้า ทีหกสิบสี่ เอา เจเอาเลย ปืนเขาพังนะครับเมื่อกี้ จะกลับจุด C รักษาพลรถหน่อยฮะ เหลือสองคนมัน มันรีโหลดไม่ทัน เพราะมีรถเกิด มีรถเกิด
A little more effort
ชุบ
and victory will be ours.
ไปไหนละ เห็นแวบๆนะ อ๋อ นี่ไงความหิว ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> ที เจ็ดสอง เอ วี ฮะ เข้าป้อมปืนเลย โอเค ชนะ โอเคครับ ผมก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเจ้าตัวรถถัง ipm1 Abrams คันนี้นะครับ ผมก็ไปตะลุยในบรรยากาศยุคสงครามเย็นนะ ก็โอ้โห ชื่นใจนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับ ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ